โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับกิบปุริในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 100 วัน Farming Valley part ที่ สาม แล้วนะคะ part นี้จะเป็นเรื่องราวการเอาชีวิตรอดตั้งแต่วันที่ ห้าสิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ เจ็ดสิบห้า ซึ่งตรงกับปลายฤดูร้อนและต้นฤดูใบไม้ร่วง ช่วงเวลาที่เกินครึ่งทางนี้ หมู่บ้านจะพัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหน ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามต่อด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นวันที่ ห้าสิบเอ็ด หรือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ในฤดูร้อน แม้แดดจะแรง อุณหภูมิข้างนอกจะร้อนแค่ไหน แต่งานในฟาร์มที่ต้องทำยังมีเหลืออีกเยอะแยะมากมาย ว่าแต่คุณเป็นใครมาทำอะไรในห้องฉันนะคะ หน้าตาไม่คุ้นเลยเข้ามาได้ไงเนี่ย ใครเปิดประตูทิ้งไว้เออเอ้า เห็นหน้ากันอยู่หลัดๆ เอาไงดีทำไมมันเยอะ หรือว่ากิฟอยู่ดึกเกิน อ้าว แล้วเขาเดินออกจากบ้านเฉยๆเลยอะนะอะไรเนี่ย พอทุกอย่างสงบกิฟก็ออกมาเคลียร์ผักค่ะ วันนี้ให้ผลผลิตหลายต้นทั้งหัวหอมแล้วก็มะเขือเทศ ทำงานจนหมดแรงต้องแวะมาทำอาหารเพื่อกินเติมพลังซะหน่อย กิฟใส่มะเขือเทศลงในเครื่องปั่น แล้วก็เอานมเทใส่หม้อ ทีนี้ก็จะได้น้ำมะเขือเทศแล้วก็นมร้อนๆ ดื่มแล้วชื่นใจ มะเขือเทศเนี่ยถ้าขายทั้งลูกก็จะราคา หกสิบบาท แต่ถ้าหากเอาไปปั่นเป็นน้ำมะเขือเทศขาย ก็จะได้ราคา เจ็ดสิบห้าบาท กำไร สิบห้าบาทไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แฮะแต่ว่าถ้ามีเวลาก็ขายแบบนี้ก็ได้แหละเนาะ แล้วกิฟก็มาซื้อเมล็ดผักจากเจนนี่ แต่กิฟดันลืมดูตังในกระเป๋า แย่แล้วค่ะ ซื้อได้แค่ถุงเดียว หัวหอมใช้เวลา แปด วันในการโต ตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ถ้าซื้อพรุ่งนี้มันจะเฉียดฉิวมากเลยนะคะ ต้องลุ้นน่ะ ไม่แน่ใจว่าจะโตทันหรือเปล่า งานที่เหลือของวันนี้กิฟก็มาทำหลังคาของคอกวัวให้เสร็จ พอเริ่มดึกแล้วกิฟก็เลยมาลองทำเมนูแปลกๆดู คือมันไม่มีในสูตรนะ แต่กิฟคิดว่าแอปเปิลเนี่ยมันเป็นผลไม้เอาไปปั่นในเครื่องปั่นก็ต้องได้น้ำผลไม้ดิ ทำไมมันออกมาสีดำขนาดนี้อะ พอวันที่ ห้าสิบสอง กิฟก็มาลองทำเมนูอื่นๆดูบ้าง เอาหัวไชเท้ามาหั่นบนโต๊ะก็จะได้เมนูสลัดหัวไชเท้าค่ะ เคยกินกันไหมคะ กิฟเคยกินนะ แต่กิฟว่าเมนูนี้มันต้องกินกับพวกปลาค่ะ ถึงจะกินได้ ถ้ากินเปล่าๆเฉยๆเลยกิฟว่ามันแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ พอ สิบเอ็ดโมงกิฟก็ไปซื้อผักอีกสามถุงมาปลูก จัดการเรื่องในฟาร์มจนเรียบร้อย กิฟก็มาคุยกับยูรีฟค่ะ ดูว่าบลูพรินท์อันต่อไปต้องใช้เงินเท่าไหร่โอ้อีกไกลเลยแฮะ กิฟว่านะ วิธีที่จะทำให้ได้เงินเยอะๆทีเดียว ก็คือเราต้องขยายแปลงผักให้มากกว่านี้ แต่ด้วยพลังงานของเราที่ไม่ขีดจำกัด จำเป็นจะต้องอัพบัวรดน้ำให้ได้ซะก่อน และถ้าจะอัพบัวรดน้ำก็ต้องมีแร่ระดับต่อไป และถ้าจะหาแร่ระดับต่อไปได้ กิฟก็ต้องมีค้อนที่อัปเกรด และถ้ากิฟอยากจะอัปเกรดค้อน ค้อนกิฟก็ต้องเวลร้อยก่อน วุ่นวายเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ แบบนี้มันก็สนุกดี ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็เสร็จ เวลาที่เหลือของวันนี้กิฟก็เลยหมดไปกับการเอาค้อนไปตีสิ่งต่างๆ จนกระทั่งเวลร้อยจะว่าไปกิฟลืมมาซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวเพิ่มเลยอะคืนนี้กิฟลองเอาข้าวโพดไปอบในเตาอบนะคะ อืม มันได้ข้าวโพดปิ้งค่ะ คืนนี้กิฟว่ากิฟคงไม่ได้นอนแล้ว ทำอาหารขายทั้งคืน พอเช้ายอดเงินที่โอนเข้ามาในบัญชี ทำให้ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเปล่าเลยค่ะ แถมวันนี้ข้าวโพดยังให้ผลผลิตอีก อุ๊ยเดี๋ยวนะ ทำไมกิฟเห็นมีสาวน้อยเวทมนต์อยู่ในแปลงผัก อุ้ยนำมาทางนี้แล้ว อุ้ยแมวแมวแมว Hardcore กับแม่มดนี่โคตรอันตรายเลยค่ะ อุ้ย skeleton จากไหนเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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 เออเออเออโอเคหยุดหยุดหยุดตามมาหรือยัง โอ้โห ยังไม่หยุดอีกเหรอโหหนีขนาดนี้แล้วยังไม่รอดจากการโดนพิษของนางอีก ไม่เป็นไรเรามีนมอยู่ในตู้เย็น เอ้าดื่มไม่ได้อะต้องต้มก่อนเหรอโอ้ยสุกเร็วๆสิสุกเร็วๆ อ้าว เออไม่เป็นไรช่างมาเถอะ อ่า สดชื่นอะ โอเค ตอนนี้ยายแม่มดคงจะไม่มากวนเราที่ฟาร์มแล้วละมั้ง ได้เวลาทำฟาร์มต่อค่ะ เก็บข้าวโพดให้เรียบร้อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมยังไม่ไปอีกเนี่ย จะมากวนจะไปถึงไหน Nope. กิ๊บพยายามจุกหลอกกับนางแล้วก็กลับมาที่แปลงผักต่อ เก็บเกี่ยวไประแวงไป โอ้โห พลาดเลยเนี่ยไปตีต้นที่ยังไม่โตเฉยเลย สุดท้ายก็ไม่วายค่ะนางเห็นกิ๊บจนได้ เอ้ยเดี๋ยวกิ๊บวิ่งไม่ออกด้วยอะอาหารมันไม่พอ ยูลีฟเจช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนแปลกหน้าวิ่งตามเรามามันเป็นพวกโรคจิตแน่เลยอะสุดท้ายยายแม่มดโรคจิตนั่นพอเห็นกิ๊บโวยวายนางก็จากไป เฮ้ยมันได้ผลด้วยค่ะทุกคน กิ๊บเอาค้อนมาคุยกับคุณลุงแดเนียลแต่คุณลุงแดเนียลบอกว่าก่อนจะอัปเกรดขอซ่อมแซมซะก่อนโอ้โหทำไมจะต้องซ่อมด้วยก็ไม่รู้มันเสียเวลาคูณสองเข้าไปอีกนะเนี่ยไม่เป็นไรไหนๆวันก่อนกิ๊บก็ทำคอกวัวเสร็จแล้วกิ๊บก็เลยว่าจะพาวัวกับไก่เข้าคอกค่ะแต่ว่าเจ้าวัวเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ว่าทำไมกิ๊บดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออกคือตอนนั้นกิ๊บไม่ทันเห็นค่ะว่าวัวมันติดเชือกอีกอันนึงอยู่พยายามดึงใหญ่เลยดึงไม่ออกสักทีดึงจนหัวร้อนอ่ะก็เลยอ่ะไม่เอาแล้วเอาไก่อย่างเดียวก็ได้อุ๊ยจะว่าไปตอนแรกกิ๊บว่าจะปูพื้นเป็นพื้นไม้นี่หว่าไม่อยากเลี้ยงไก่อยู่กับดินอะอยากจะเลี้ยงแบบออร์แกนิกซะหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวกิ๊บค่อยมาปูพื้นเอาก็ได้กิ๊บทำที่ฟักไข่ไว้ข้างบนนะคะส่วนจุดกินอาหารเอาไว้ข้างล่างตรงกลางนี่กิ๊บทำโดยนึกถึงชีวิตจริงเลยนะเวลาเรามาเก็บไข่เนี่ยถ้าไข่อยู่ที่พื้นเราก็ต้องมาก้มๆเงยๆถูกไหมถ้าวางรังไว้สูงหน่อยมันจะได้อยู่ในระดับสายตาพอดีวันที่ห้าสิบสี่ทำงานบ้านทุกอย่างในช่วงเช้าเสร็จบ่ายๆกิ๊บก็มาลงเหมืองค่ะกะมาลงขำๆเอาหินไปเพิ่มพอดีหินเอาไปเผาหมดแล้วอ่ะจะเอาเป็นหิน cobblestone ไปปูเป็นพื้นถนนซะหน่อยพอวันที่ห้าสิบห้ากิ๊บก็มาปูถนนค่ะจากนั้นกิ๊บก็มาวุ่นวายกับการเคลียร์ต้นไม้เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับสิ่งก่อสร้างอันต่อไปแล้วก็นึกขึ้นได้ค่ะว่ากิ๊บไม่ได้เข้าคาเฟ่มาหลายวันแล้วไหนจะสูตรอาหารไหนจะเครื่องครัวกิ๊บยังได้ไม่ครบเลยอ่ะอ้าวเดี๋ยวนะทำไมวันนี้เขาไม่มีขายอ่ะดูท่าแล้วสงสัยเขาจะสุ่มนะคะบางวันก็มีขายบางวันก็ไม่มีไหนๆก็เตรียมใจมาเสียเงินแล้วในเมื่อซื้อตรงนั้นไม่ได้กิ๊บก็แวะมาซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารซื้อไปสักอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็แล้วกันโอเคค่ะได้เวลาลองทำเมนูใหม่ๆกันบ้างแล้วกิ๊บเทนมใส่หม้อแล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไปนี่ถ้าเคี่ยวไปสักพักน่าจะได้คอนเฟตอะไรเอ๊ะ ทำไมทำไมมันไหม้อะถ้าอย่างนั้นเอาใหม่เดี๋ยวกิ๊บจะเทน้ำมันใส่หม้อแล้วใส่มันฝรั่งลงไปทีนี้เราก็จะได้เฟรนช์ฟราย ทำไมไม่ใช่ล่ะเอ๊ะกิ๊บว่ากิ๊บรู้แล้วว่าทำไมมันไหม้มันทำด้วยหม้อไม่ได้มันต้องทำด้วยกระทะ เราเอาหัวหอมมาซอยดูดิจะได้สลัดหัวหอมไหมแม่ทำไมมันเป็นอาหารไหม้เนี่ยมันไม่ได้ผ่านความร้อนเลยนะพอสามทุ่มกว่ากิ๊บก็เอาข้าวโพดอบไปโยนเข้ากล่องขายของแต่ว่ากล่องมันไม่ถูกดูดไปขายกิ๊บก็เลยเช็คที่ข้อต่อโอ้โห ของตันนี่เองอะพวกของเสียมันขายไม่ได้หรอกเหรอ งั้นก็ช่วยไม่ได้ ยูริฟทำงานเหนื่อยไหม และมีของจะมาให้เธอด้วยนะ ของกินที่ฉันทำเองเลยนะ อร่อยนะ ลองชิมดู อ้าว เออทำไมอะเราอุตส่าห์ทำมาเลยนะ ถึงมันจะหน้าตาแปลกๆหน่อยก็เถอะแต่นายไม่ควรจะปฏิเสธของที่ผู้หญิงทำให้แบบนี้นะเว้ย
You suck!
นายมันไม่แมนเลยให้ตายเถอะชี้วันต่อมากิ๊บยังคงหมกมุ่นกับการทำอาหาร กิ๊บเอาข้าวปั้นไปต้มในหม้อ มันก็จะได้ข้าวต้ม ได้ไงก็ไม่รู้เนาะ คราวนี้ใส่นมลงไปในหม้อ แล้วก็หยอดข้าวลงไป มันก็จะได้ข้าวต้มนมสด เอาจริงมันอร่อยเหรอ กิ๊บไม่เคยกินนะ ใครเคยกินข้าวต้มนมสดก็เม้นบอกกิ๊บหน่อยนะคะอ่ะสุดท้ายเอาข้าวไปย่างในเตาอบ มันก็จะได้ข้าวปั้นย่าง เออ ถ้าแบบไทยๆนี่ก็เป็นข้าวจี่หรือเปล่านะ พอเที่ยงกิ๊บก็ไปหาแดเนียลเพื่อเอาค้อนที่ซ่อมเสร็จ ซ่อมเสร็จแล้วก็อัปเกรดต่อเลย ทำธุระเสร็จกิ๊บก็ไปพาวัวจากร้านขายวัวเพื่อไปเข้าคอก ถ้าไม่ติดว่าตังค์จะเอาไปซื้อบูปินนะ กิ๊บจะเอามาซื้อแกะซื้อวัวให้หมดเลย เวลาที่เหลือกิ๊บก็ไปยืนกดโต๊ะเฟอร์นิเจอร์เพื่อหยิบของออกมาตกแต่งบ้านค่ะ กว่าจะตกแต่งเสร็จก็วันที่ ห้าสิบเจ็ด เลย พอใช้ได้อยู่เนาะ วันนี้มีข้าวโพดแล้วก็มะเขือเทศโตค่ะ แต่เดี๋ยวค่อยเก็บเกี่ยวละกันขอตกแต่งภายนอกบ้านเพิ่มหน่อย มันมีข้าวของที่เกี่ยวกับฟาร์มเกี่ยวกับชนบทเยอะเลย แต่งแบบนี้มันเข้าธีมสุดๆ เสร็จธุระแล้วกิ๊บก็ไปหาเลียล่าที่ร้านคาเฟ่ นี่ไง วันนี้มีอุปกรณ์เครื่องครัวมาขายแล้วค่ะ อ้าวสูตรเมนูนี้มีแล้วเหรอเนี่ย นี่คุณขายของซ้ำแบบนี้ก็ได้เหรอคราวหน้าถ้าจะซื้อสูตรต้องดูชื่อเมนูดีๆแล้วค่ะ แล้วกิ๊บก็มาคุยกับยูลีฟเพื่อขอซื้อบูปินร้านตกปลาตอนแรกกิ๊บว่าจะวางร้านตกปลาอยู่ข้างๆโรงแรมนะคะ แต่ว่าไปไปมาๆกิ๊บรู้สึกพื้นที่มันไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ กิ๊บเลยตัดสินใจมาเคลียร์ต้นไม้ด้านหลังคอกไก่ พอวันที่ ห้าสิบแปด กิ๊บก็ทำถนนต่อยาวมาให้เดินมาทางหลังคอกไก่ได้ ด้านหลังนี้ถ้าเคลียร์พื้นที่ออกจะมีพื้นที่เหลือเยอะมากๆเลยค่ะ กิ๊บก็เลยว่าจะเอาพื้นที่ตรงนี้แหละมาวางบูปินของร้านอื่นๆ แล้วกิ๊บว่ากิ๊บไม่ได้คิดไปเองจริงๆด้วยค่ะ กิ๊บตัดต้นไม้แล้วบางทีพอเช้ากลับมาอีกทีต้นไม้มันโตกลับมาที่เดิม และพอกิ๊บสังเกตดูดีๆ biome นี้เต็มไปด้วยต้นอ่อนของต้นโอ๊ก พอกิ๊บตัดต้นเก่าออก ต้นใหม่ที่เพิ่งได้รับแสงก็จะโตขึ้นมาแทนที่ มันก็เลยเหมือนเป็นการตัดแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย เพราะฉะนั้นกิ๊บก็เลยต้องมาเคลียร์ต้นอ่อนออก พอจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วกิ๊บก็ได้เวลามาวางบูปินของร้านนักตกปลา โอเคเราปล่อยยูริเขาทำงานไปนะคะ กิ๊บมาทำงานปูถนนต่อ จริงๆ ถ้าเรามี gravel เยอะๆ หรือหินที่มีหญ้ามอสขึ้น เอามาวางปูถนนแบบผสมผสานกันมันจะสวยกว่าวาง cobblestone pure ๆแบบเนี้ย แต่ว่ากิ๊บไม่มีของอ่ะไม่เป็นไรแหละเอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ อาจจะสวยน้อยหน่อย ถ้ามีเวลากิ๊บค่อยหามาแต่งเพิ่มละกัน เออวันก่อนมีคนมาเข้าฝันกิ๊บด้วยนะ <laughs> กิ๊บหมายถึงคอมเมนต์อ่ะ เขาบอกว่าอาวุธหรือชุดเกราะเนี่ยมันสามารถอัพเวลได้ด้วย กิ๊บก็เลยลองกดตามดู เฮ้ยมันได้จริงๆด้วย ตอนนี้ดาบกิ๊บเวลสามแล้วนะคะ เราก็เลือก skill ติดดาบ อืม เอาเป็น ไม่รู้จะเอาอะไรดี เอาเป็นไฟพิษแล้วก็ไฟอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ อารมณ์แบบตีติดไฟตีติดพิษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมดีอะแบบนี้ไม่ต้องพึ่งโต๊ะ enchant เลย วันที่ ห้าสิบเก้า วันนี้กิฟตั้งใจว่าจะมาตั้งชื่อสัตว์ในฟาร์มค่ะ สองชื่อที่กิฟเลือกมาก็มีกินจิกับโมโม กินจินี่กิฟตั้งชื่อเป็นน้องไก่แล้วกันนะคะ ส่วนโมโมเนี่ยตั้งเป็นน้องวัว อืมพูดแล้วอยากกินโมโมพาราไดซ์เสร็จงานในฟาร์มกิ๊บก็ไปคุยกับคุณลุงแดเนียลค่ะ ในที่สุดวันนี้ที่เราคอยก็มาถึง ค้อนอัปเกรดทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวก่อนไปลงเหมืองกิ๊บขอปูถนนให้เสร็จ แล้วก็แวะไปดูที่ร้านของนักตกปลาสักนิดนึง โอ้โห สมเป็นนักตกปลา ปลาเต็มกล่องเลย แน่นอนค่ะแบบนี้ จิกของเสร็จกิ๊บก็เอาไปเก็บที่บ้านค่ะ แล้วก็ไปลงเหมืองโหบ่ายสามแล้วเนี่ยไม่เป็นไร เราโต้รุ่งได้ เพื่อไม่ให้เสียเวลากิ๊บพยายามลงไปชั้นลึกๆให้เร็วที่สุด พอลงมาลึกได้พอประมาณกิ๊บก็เหมือนเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในแผนที่ มันสว่างแปลกๆอ่ะเหมือนจะเป็นห้องลับหรือเปล่านะ เดี๋ยวพยายามวนๆหาทางเข้าก่อน ถ้ามันเป็นห้องลับก็ต้องมีทางเข้า วนอยู่สักพักกิ๊บก็เจอหินขึ้นอยู่ที่กำแพงคราวที่แล้วกิ๊บก็สังเกตเห็นอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรอะ่ะ หรือว่าทางเข้าห้องลับจะอยู่ตรงนี้ พอลองขุดดูเหมือนด้านบนมันจะสามารถขุดต่อไปไหนได้เลยค่ะ และแล้วเซนส์ของกิ๊บก็ถูกต้อง มันเป็นห้องลับจริง ๆ ด้วย กิ๊บค่อยๆเดินสำรวจดู เผื่อจะมี monster ที่เป็นอันตราย แต่ดูจากแผนที่แล้วมันน่าจะปลอดภัยอยู่นะคะ วินั่นอะไรอะหัวกะโหลกเหรอ และที่ปากมันมีประตูนรกด้วย ถ้าเข้าไปเราจะไปโผล่ไหนอะเอาจริงๆชุดเกราะเราก็ไม่พร้อมนะคะ แต่ว่ามันก็น่าตื่นเต้นออก จะปล่อยไว้อย่างนี้ได้ยังไงอะจริงมะ แต่ก่อนเข้าไปขอสำรวจรอบๆก่อนนะคะ เผื่อว่าจะมีสมบัติไง โอ้โห ของไม่ได้เรื่องเลย จากที่เดินสำรวจรอบๆแล้วกิ๊บคิดว่าตรงนี้มันต้องเป็นคุกร้างแน่ๆเลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครที่เคยถูกจับมาที่นี่ แต่ว่าตอนนี้คนพวกนั้นก็คงไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วล่ะค่ะ โอ้ my god ด้านหลังมีเพชรด้วย คุ้มแล้วค่ะ คุ้มแล้ว พอเดินขึ้นมาตรงนี้ โอ้โห ชัด นี่มันแท่นประหารด้วยการแขวนคอนี่หว่าอุ๊ยยังมีรอยเลือดอยู่เลยนะเนี่ย ในกล่องไม่ค่อยมีอะไรแฮะ โอเคสำรวจหมดแล้ว ได้เวลาเข้าไปสำรวจในป่าของโครงกระดูกกันแล้วค่ะ หวังว่าคงไม่ได้อันตรายมากนะ ตัวกิ๊บก็บางบางโอโอเค นรกปกติแฮะอุ๊ยตรงนี้มีแร่อะไรด้วยอะแต่เดี๋ยวค่อยมาขุด ขอมองดูรอบๆก่อน เหมือนว่าตรงนี้ไม่ได้อยู่ใกล้เมืองนรกนะคะ อุ๊ยเดี๋ยวเบ๊ไปจากไหนเนี่ย กิ๊บตกใจจนเผลอเข้าประตูวาเพื่อหนีออกมา แล้วพอออกมาปุ๊บกิ๊บก็ต้องช็อกกว่าเดิม เดี๋ยวนะ ที่นี่ที่ไหนอะเราค้างมืดไปหมดมองไม่เห็นอะไรเลย พอสายตาเริ่มชินกับความมืด กิ๊บก็พบว่ากิ๊บอยู่บนธารน้ำแข็งที่ล้อมรอบไปด้วยทะเล ชิบหายค่ะ ชิบหายมากๆ กิ๊บจะกลับบ้านยังไงเนี่ย เอาเป็นว่ากิ๊บขอนอนก่อนแล้วกันนะ จะได้รีพลังงาน พอเช้าวันที่ หกสิบ กิ๊บก็กลับเข้าไปในนรกอีกรอบ กิ๊บพยายามเอาดินวางเพื่อบังสายตาไม่ให้เบสมันมองเห็น บังสายตาได้พอประมาณกิ๊บก็เริ่มทำการขุดแร่ เฮ้ย เฮ้ย มันมาได้ยังไง ถ้าบอกว่ามันบังเอิญมันก็จะดูแปลกเกินไป มันคงไม่ใช่อย่างที่กิ๊บคิดใช่ไหม ลองขุดบล็อกนี้สิ หน้าตามันเหมือนเพชรมากเลยนะโอ้เสียงนี้อ้าอ้าไม่ กิ๊บว่ากิ๊บชัวร์แล้วค่ะ พวกบล็อกแร่ต่างๆในนรกเนี่ย มันสุ่มบล็อกที่มี silverfish อยู่ข้างในด้วยอะเออหมดอารมณ์จะขุดแร่ต่อเลยค่ะ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเพชร โอ้ my god อารมณ์ที่หมดเมื่อกี้ มันถูกทำให้หวนกลับคืนมาอีกครั้งด้วยเพชรหนึ่งเม็ด รู้ไหมคะว่ามันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าในนรกเป็นจุดหาแร่นั่นเอง แต่มันก็เสี่ยงกับ silverfish อยู่พอสมควรเลยแฮะ แถมในนรกไม่มีวันและเวลาบอกด้วย เราจะไม่รู้เลยค่ะว่าตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ขุดแร่ได้พอประมาณกิฟก็เดินทางกลับค่ะ กลับออกมาก็ยังคงอยู่ที่ธารน้ำแข็ง และจุดพลุอะไรนี้ฉันกลับมารอบที่สองแล้วฮัลโหล จากสถานการณ์และสิ่งที่เรามีดูเหมือนว่ากิฟจะต้องข้ามน้ำเข้าไปในเกาะตรงนู้น เพื่อตัดไม้เอามาทำเรือ แต่ดูจากแผนที่แล้วในน้ำน่ะเต็มไปด้วย guardian กิฟไม่แน่ใจเลยค่ะว่าจะว่ายขึ้นฝั่งทันไหมโอ้โห พูดถึงก็มาเลย โอเค ไม่ว่ายังไงก็ต้องไปค่ะ มันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เรากลับบ้านได้ ถ้าดูจากในแผนที่ทำให้มันเหมือนเป็นเรดาร์เพื่อว่ายหลบพวกมันก็น่าจะพอทำไมมันเยอะขึ้นเรื่อยๆอะและพอยิ่งเข้าใกล้ฝั่งจากจุดสีแดงก็กลายเป็นจุดสีเทา จุดสีเทาพวกนี้ก็คือฝูงปลาหมึกนั่นเองนะคะ กิฟจำได้ว่ากิฟรับ quest ฆ่าปลาหมึก ยี่สิบ ตัวมาด้วย แต่ถ้ามัวแต่จะฆ่าปลาหมึกตอนนี้ก็คงจะไม่ใช่เวลานะคะ นี่มันห้าโมงเย็นแล้วอ่ะ กิฟต้องรีบเดินทางกลับบ้านให้เร็วที่สุดด้วย กิฟก็รีบตัดไม้ครับเรือแล้วแจวจ้ำเลยจ้า ประมาณเกือบห้าทุ่มกิฟก็กลับมาถึงละแวกบ้าน โอ้โห คนรอต้อนรับเพียบ กิฟว่ากิฟอ้อมไปเข้าอีกทางดีกว่า และในที่สุดกิฟก็กลับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย เออจะว่าไปวันนี้วันที่ สามสิบ หมดฤดูร้อนแล้วนี่นะ พรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนผักปลูกแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่จำเป็นต้องรดน้ำต้นไม้เลย และในที่สุดวันที่ หกสิบเอ็ด หรือวันที่หนึ่งฤดูใบไม้ร่วงก็มาถึง แสงแดดที่กระทบพื้นมันเป็นลายดูแล้วแปลกตากว่าทุกที กิฟเริ่มงานของฤดูนี้ด้วยการเก็บเกี่ยวผักที่ตายแล้วออก เก็บเบอร์ดี้ เตรียมแปลง และไปซื้อเมล็ดจากเจนนี่มาปลูก เมล็ดฤดูนี้แพงแพงได้เอาตังเกือบหมดเลย จะว่าไปกิฟจะเอาแร่ชนิดใหม่มาอัพบัวรดน้ำไม่ใช่เหรอเนี่ย กิฟลืมสนิทเลยอ่ะ แถมวันนี้ก็เย็นมากแล้ว ฤดูใบไม้ร่วงมันมืดเร็วกว่าฤดูร้อนเร็วมากด้วย กิฟก็เลยเอาเวลาที่เหลือมาอัปเกรดคอกไก่ซะเลย แล้วก็ยังพอมีเวลาให้กิฟได้ทำอาหารขาย ไหนๆก็ไหนๆขอลองเมนูใหม่หน่อย กิฟเทน้ำมันใส่กระทะแล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไป ทีนี้เราก็จะได้เฟรนช์ฟรายจริงๆมันต้องหั่นก่อนนะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไร ก็ดีเหมือนกันค่ะ มันต้องหลายขั้นตอน ลองใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ไข่ลงไปสิ ทีนี้เราก็จะได้ไข่เจียว สงสัยจังเลยอะแล้วไข่ดาวทำไง เทนมลงไปแทนน้ำมัน แล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไป เราก็จะได้คอนเฟกเอาล่ะเมนูต่อไปกิฟเอาปลามาหั่นบนโต๊ะ ทีนี้กิฟก็จะได้ซาซิมิ แล้วกิฟก็เอาข้าวปั้นกับปลาวางลงบนโต๊ะ แล้วก็สับสับสับเข้าด้วยกัน เราก็จะได้ซูชิ โอ้ยนี่กิฟทำอะไรอยู่เนี่ย เอาเป็นว่าจบการทดลองทำเมนูใหม่ๆ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวกิฟทำเป็นเมนูเดิมเพื่อทำขายแล้วล่ะ วันที่ หกสิบสอง เคลียร์งานบ้านทุกอย่างเสร็จ กิฟก็มาคุยกับยูริเพื่อดูว่าจะสร้างอะไรเป็นอย่างต่อไป จุดตกปลา สามพัน ใช้ของนิดเดียวด้วย เอาอันนี้ละกัน แน่นอนจุดตกปลาก็ต้องวางใกล้ๆกับร้านของนักตกปลาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้น่าจะดี โอเค confirm เล็กๆแบบนี้ยูริน่าจะสร้างแป๊บเดียวก็เสร็จ อุ๊ย เจอคุณนักตกปลาพอดี โอ้โห ขายเบ็ดตกปลาอะไรกันเนี่ย วันที่ หกสิบสาม วันนี้ฝนตกค่ะ พอเห็นฝนเท่านั้นแหละ กิฟก็นึกขึ้นได้ทันทีเลย กิฟยังไม่ได้อัปเกรดบัวรดน้ำ ว่าแต่คุณยูริมายืนทำอะไรตรงนี้คะ เอ้า นี่คุณยังไม่ได้เริ่มสร้างอีกเหรอ อย่าบอกนะว่าเดินติด เดี๋ยว อย่าบอกนะ โอ้โห ชัดเลย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเดินติดแบบนี้ได้ด้วยคราวหลังต้องระวังกว่านี้แล้วล่ะ จากนั้นกิฟก็รีบมาลงเหมืองเลยค่ะ คราวนี้แหละจะต้องเอาแร่มาให้ได้ กว่าจะลงมาถึงชั้นที่มีแร่ใหม่ก็ปาไปห้าโมงครึ่งเลยค่ะ กิฟอยากจะให้มันจำพิกัดตรงนี้ได้จังเลยอ่ะ กิฟไม่อยากจะลงมาใหม่ทุกรอบเพราะมันไกลอ่ะ ตีจนตีสองกว่ากิฟก็เป็นลมสลบกลับมาที่บ้าน วันที่ หกสิบสี่ วันนี้ฝนก็ยังคงตกอยู่ค่ะ เป็นโอกาสดีที่กิฟจะได้ไปอัปเกรดบัวรดน้ำ โอ้โห แล้ววันอาทิตย์ด้วยไม่รู้ว่าร้านปิดหรือเปล่า คุณลุงแดเนียลค่ะ อัปเกรดบัวรดเฮ้ยไม่ต้องพูดมาส่งมาเร็วๆเลยให้ไว โอ้โห โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ อะไรเนี่ยลุงแกเมนมาเหรอ ตอนนี้ธุระของเราก็หมดแล้วนะคะ เราไปลงเหมืองปกติกันบ้างดีกว่า อุ้ยคุณยายทำไมมาอยู่ตรงนี้หนูเห็นคุณยายอยู่ตรงนี้มาหลายวันแล้วนะ คุณยายได้กลับบ้านบ้างหรือเปล่าเนี่ย ขาติดหรือเปล่าคะคุณยายฮัลโหล โอ้ไม่เป็นไรจ้าหนูจ๋ายายแค่มาชมวิวตรงนี้เฉยๆ อ๋อโอเคค่ะงั้นหนูไม่กลัวแล้วนะคะ เนื่องจากหินเรามีจำกัดแล้วเราก็กะจะลงไปลึกมาก เพราะฉะนั้นกิฟก็เลยทำเป็นบันไดทางลงไปฝั่งเดียวนะคะ แบบนี้เพื่อตอนขึ้นมาเราจะได้ไม่เหนื่อย กิฟขุดลงมานานนานเลยค่ะ ประมาณสี่ทุ่มกิฟก็มาจ้าเอ๋กับอามาดอนไมล์ยาวเลยค่ะ คืนนี้บอกเลยยาวๆ เพราะว่ายังไงพรุ่งนี้ก็ไม่มีงานให้กลับไปทำอยู่แล้วอ่ะ ขุดมายันตีสี่กิฟก็มาเจอเข้ากับห้อง spawn monster โอ้โห ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นใส่ชุดเกราะด้วยโอ้ใจเย็นใจเย็นเย็น เออ เอาละเห็น spawn แล้ว แต่ระยะนี้เอื้อมไม่ถึงด้วยสิ เฮ้ย ไม่ได้การแล้วมันจะหกโมงแล้วมันจะรีวันน่ะกิฟต้องรีบนอน โอ้ตายตายพวกแกตายตายตาย โอเคโอเคนะ อ่า มันนอนไม่ทันหกโมงแล้วอ่ะ อดรีความหิวแล้วก็เลือดฟรีเลยค่ะ ช่างเถอะขอดูของในกล่องหน่อยสิ โอ้ คุ้มค่าอยู่ อีกกล่องล่ะ โอ้อันนี้มีเสื้อเพชรด้วย โอ้ยรวยเพชรแล้วค่ะ แถมตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นจุด spawn monster ที่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ตอนนี้งานหยาบนะคะ เพราะช่องเก็บของกิฟมันเต็ม บางอย่างกิฟก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ จะทิ้งก็ยังไงอยู่ อยากจะเอาติดมือกลับไปเผื่อในอนาคตจะรู้ว่ามันใช้ทำอะไร กว่าจะเสร็จตรงนี้ก็ปาไปโน่นเลยค่ะสิบโมง แล้วกิฟก็ตรงกลับบ้าน ขึ้นมาอีกทีก็บ่ายซะแล้ว ด้านบนฝนตกซะด้วย ต่อให้ไม่มีบัวรดน้ำต้นไม้ก็ยังคงโตอยู่ดี พอวันที่ หกสิบหก วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส มันหวานให้ผลผลิตแล้วค่ะ แต่ว่าไอ้ผักตรงนี้น่ะทำไมมันดูเหมือนโตไม่เท่ากันเลยอะอะไรอะอย่าบอกนะว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า ไปหาคุณลุงแดเนียลเพื่อดูบัวรดน้ำคุณลุงแกบอกว่าวันพรุ่งนี้ค่อยมาเอา แล้วกิฟก็แวะมาที่ร้านของยูริเพื่อจะซื้อบูปินอันต่อไป อันนี้กิฟเอา clockmaker ละกันนะคะ ร้านช่างทำนาฬิกา คือเอาอันอื่นไม่ได้ไง ตังค์ไม่พอ กิฟตัดสินใจเลือกร้านให้วางอยู่ตรงหลังคอกไก่ พื้นที่ตรงนี้เคลียร์ล่วงหน้าไว้ก็เพื่อการนี้แหละ เย็นๆกิฟก็มาลงเหมืองต่อค่ะ จะไปสำรวจอามาดอนมาอีกรอบกำลังขุดเพลินๆในช่วงสามทุ่มกิฟก็มาจ้าเอกเข้ากับ biome นี้ มันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าแร่อย่างเยอะอะแล้วนี่อะไรเนี่ย เพชรเหรอ อ๋อ เอเมโลด้านในนี้มีแร่เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีหินคริสตัลใสห้อยย้อยลงมาจากบนเพดานถ้ำโอเค กิฟได้จุดปักหลักในคืนนี้ละ ขุดยันตีสี่กิฟก็มานอนเอาแรง พอเช้ากิฟนึกว่าหมดแล้วกะว่าจะเดินกลับ แต่พอดูดีๆแล้วมันยังไม่หมดนี่นาเหลืออีกตั้งเยอะอะกว่าจะชัวร์ว่ามันน่าจะหมดแล้วจริงๆก็ปาไปสิบโมงครึ่งเลยค่ะบ่ายๆพอกิฟกลับมาถึงด้านบน กิฟก็รีบตรงไปที่ร้านของคุณลุงแดเนียลเพื่อทวงบัวรดน้ำคืน พอลดได้ทีละหกช่องแบบนี้มันตังหงิดตังหงิดไงไม่รู้อะคือแบบสามช่องมันก็โอเคนะ มันสามารถกดแช่แล้วก็เดินตรงไปได้เลย แบบนี้มันดูแปลกๆค่ะ อย่างน้อยถ้าอัปเกรดให้มันลดได้ทีละเก้าช่องมันน่าจะดีกว่า แบบนี้ก็เท่ากับว่าเราต้องรีบอัปเกรดให้เป็นขั้นต่อไปเร็วๆแล้วมั้ง ก่อนจะเข้านอนกิ๊บขอเอามันหวานไปทอดกับไปต้มดูก่อนดีกว่า โอเค ทอดไม่ได้นะคะ แต่ต้มนี่ได้แฮะ งั้นเดี๋ยวคืนนี้กิ๊บทำเป็นมันหวานต้มเอาไปขายให้หมดเลยดีกว่า วันที่ หกสิบแปด วันนี้ฝนตกค่ะ แต่ผักไม่มีอะไรให้เก็บเกี่ยว กิ๊บก็เลยไปเก็บเบอร์รี่แล้วเอาไปขาย จากนั้นก็แวะไปดูที่ร้านนาฬิกาที่ยูริฟทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ ยูริฟ งานเผาไปเนี่ยทำไมประตูเป็นอย่างเงี้ย อ่ะอ่ะเดี๋ยวซ่อมให้ ด้านในชั้นหนึ่งก็ อืม แคบๆ เล็กๆอะนะ โอ้ชั้นสองมีเด็กด้วย สวัสดีจ้ะพ่อหนูน้อย ชื่อเฟนเหรอจ๊ะ อยู่คนเดียวเหรอลูก ผมชอบของเล่นมากๆเลยนะ พี่สาวจะกล้าซื้อไหมอู้ตัวแค่นี้ขายของแล้วเหรออ่ะนะ ไหนดูสิ โอ้โห อะไรเนี่ย ตอนนี้พี่สาวจำเป็นต้องใช้ตังค์นะลูก พี่คงมาเปย์กับหนูไม่ได้หรอกนะ ไหนๆวันนี้ก็ไม่มีงานให้ทำ กิ๊บก็เลยไปลงเหมืองกะจะตีหินไปเรื่อยๆ อัพเปอร์เซ็นต์ค้อนให้ถึงร้อยเพื่อไปอัปเกรด ตียาวยันตีสามเลยค่ะ ในที่สุดเลเวลค้อนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์สักที พวกเศษหินพวกนี้กิ๊บไม่เก็บให้รกตัวรกกล่องนะคะ โยนเข้ากล่องขายของไปเลย วันที่ หกสิบเก้า วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ แต่ว่าดูข้างนอกดิทำไมมันมืดครึมอึมครึมแบบนี้อะโอ้โห แล้วมืดขนาดนี้ แต่เห็นสายรุ้งโคตรชัดอะวันนี้ทั้งแครอทมันหวาน แล้วก็บีทรูทพร้อมเก็บเกี่ยว ลุยงานในฟาร์มเสร็จกิ๊บก็ไปหาคุณลุงแดเนียลเพื่อซ่อมค้อน จะอัปเกรดทั้งทีทำไมต้องซ่อมก่อนก็ไม่รู้ แล้วคิดค่าซ่อมต้องสองร้อยแน่ จากนั้นก็ไปซื้อเมล็ดจากเจนนี่ เอาเมล็ดลงแปลงแล้วกิ๊บก็มายืนกดเฟอร์นิเจอร์ กดพวกโต๊ะพวกเก้าอี้มานะคะ กิ๊บว่าจะไปแต่งคาเฟ่ให้เขาซะหน่อย เวลาที่เหลือกิ๊บก็มายืนหั่นแครอทค่ะทำเป็นเมนูสลัด พอเช้า ดูเงินในกระเป๋ากิ๊บนี่สิคะ นี่คือผลพวงของการขายสลัดแครอทเมื่อคืน พอเริ่มมีแดดออกกิ๊บก็มารดน้ำที่แปลงผัก พอบ่ายๆกิ๊บก็เอาเฟอร์นิเจอร์ที่กดมาเมื่อวาน มาตั้งเป็นโต๊ะหน้าร้านคาเฟ่ แบบนี้มันค่อยดูสมเป็นคาเฟ่หน่อยว่าไหมคะ พอวันที่ เจ็ดสิบเอ็ด เงินในกระเป๋าก็ทะลุ สองหมื่น เมื่อวานแอบขายบีทรูทไปค่ะ ดูเหมือนว่านอกจากจะเอามาทำเป็นซุปบีทรูทแล้ว มันเอาไปทำเป็นเมนูอื่นไม่ได้เลยอะโอ้วันนี้นอกจากมันหวานที่ให้ผลผลิต มะเขือม่วงเองก็ให้ผลผลิตเหมือนกันรดน้ำเสร็จเก็บเบอร์รี่ไปขายเสร็จก็ได้เวลาเข้าครัวค่ะ กิ๊บเอามะเขือม่วงไปจี่ลงบนกระทะ ทีนี้กิ๊บก็จะได้มะเขือม่วงย่าง แล้วกิ๊บก็นึกขึ้นได้ค่ะ ว่ากิ๊บนัดกับคุณลุงแดเนียลเอาไว้ oh my god คุณลุงค่ะหนูเกือบลืมไปเลย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเค งั้นอัปเกรดให้หนูเลยนะ โอ้โหลุงค่าอัปเกรดตั้ง สองพัน ทำให้มันเร็วๆกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ หมดธุระกิฟก็กลับเข้าครัวต่อค่ะ ไหนๆก็ต้องการเงินจำนวนมาก และเพื่อความสะดวกรวดเร็ว กิฟทำอาหารมันทีเดียวสองเตาเลยละกัน มะเขือม่วงทั้งลูกมันขายได้ เจ็ดสิบห้า บาท แต่เอาไปย่างแล้วจะขายได้ หนึ่งร้อย กำไร ยี่สิบห้า บาท เหมือนจะน้อยแต่จริงๆมันเยอะนะคะ เพราะว่าบางเมนูมันกำไรแค่ ห้า บาทเองอะไหนๆก็ไหนๆแล้วกิฟเอาข้าวโพดที่เหลือมาโยนเข้าเตาอบ โอ้โห โคตรมือระวิงอะทำอาหารทีเดียวสี่เตาเลย อย่ากับจะไปแข่งมาสเตอร์เชฟ คุณต้องทำเวลาให้เร็วกว่านี้ เกือบหนึ่งทุ่มเลยค่ะกว่าจะทำเสร็จ เอาทุกอย่างโยนเข้ากล่องขายของแล้วก็ไปนอน วันที่ เจ็ดสิบสอง เมื่อวานรู้สึกเหมือนจะขายได้ แปดพัน นะคะ เงินประมาณนี้พอซื้อบูปินได้อยู่ พอจะมีเวลาก่อนร้านยูริเปิด กิ๊บมาปรับแต่งถนนตรงนี้หน่อยดีกว่า ดูดิคะ ถ้ามันเป็นหินผสมผสมกันแบบนี้มันสวยกว่า เสียดาย gravel กิ๊บไม่ค่อยมี ไม่งั้นจะมาแต่งถนนทั้งเมืองเลยทำเพลินไปหน่อยค่ะ กว่าจะมาหายูริก็ปาไปบ่ายสองละ ซื้อเสร็จกิฟก็เดินไปซื้อแครอทเพิ่มค่ะ ไปลองเช็คข้อมูลมาดู ผักในฤดูนี้ปลูกแครอทจะคุ้มสุดเลย มันโต แปด วันเท่าบีทรูท แต่บีทรูทขายได้ เจ็ดสิบห้า ในขณะที่แครอทขายได้ตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ จริงๆ พอเราอัพเวลบัวรดน้ำเราก็จะมีพลังงานเหลือ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกิฟจะเพิ่มแปลงผักอีกสักหน่อยละกัน โอ้ยทำเสร็จหมดแรงพอดีเป๊ะ เอ้า รู้ตัวอีกที ไม่ได้กดอัดอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกิฟพูดใหม่ก็ได้ คือวันนี้นะคะมันฝนตก กิฟก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินทางออกนอกเมืองซะหน่อย กะจะไปเก็บฟักทองที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ แถมเผื่อเจอวิหารหรือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใหม่ๆด้วย กิฟเดินมาถึงจุดที่ตั้งใจตอนช่วงบ่ายสาม ขุดฟักทองให้เรียบร้อยแล้วก็เดินทางต่อ โอ้โห แถวนี้ฟักทองโคตรเยอะ ถ้าขายทั้งอย่างนี้มันได้ สองร้อยห้าสิบ ต่อผลนะคะ แต่ถ้าเอาฟักทองไปทำเป็นซุปฟักทอง จะได้ราคา สามร้อยสี่สิบสาม เลย ถือว่าคุ้มค่ามากแต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว รีบนอนก่อนที่ monster จะมาถึงตัวดีกว่า พอตื่นปุ๊บ อื้อหือ เกือบไปแล้ว แหม่โชคดีจริงๆเลยที่วันนี้ฝนยังตกอยู่ แปลว่ากิฟไม่จำเป็นต้องกลับบ้านวันนี้ก็ได้ กิฟเดินทางต่อมาเรื่อยๆ แล้วก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง หน้าตาคล้ายๆอามาดอนไมล์ พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่ามันเป็นทางเข้าเหมืองค่ะ ลองเดินตามทางเข้ามาดูก็พบว่าข้างในมีกล่องสมบัติด้วย มีสมุด enchant แล้วก็แอปเปิลทอง เฮ้ย อีกกล่องนึงก็เหมือนกันโอ้โห อันนี้ให้แอปเปิลทองตั้งสี่แน่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย infinity โอ้โห ไม่รู้ว่ามาเจอตอนนี้มันจะช้าไปไหม แต่กิฟว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็นจะต้องมีติดธนูไว้จริงๆนะ เดินมาเรื่อยๆ กิฟก็มาเจอประภาคารอีกแล้ว รู้นะคะว่าขึ้นมามันไม่มีของหรอก แต่กิฟตั้งใจขึ้นมาเพื่อดูวิวนะคะ ดูว่าเราจะต้องไปทางไหนต่อ แล้วกิฟก็มาเจอกับปราสาทค่ะ มันปราสาทหรือเปล่านะ เอาเป็นว่ามันคล้ายๆที่อยู่หลังหมู่บ้านเราอะแต่อันนี้ดูสภาพดีกว่ายังไงก็ไม่รู้ ข้างในมีกล่องด้วย เอาจริงๆกิฟแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะมีสมบัติอะไรซ่อนอยู่ แต่ว่าแต่ละกล่องเนี่ย อะไรวะเนี่ย มีแต่ใยแมงมุมกับกระดูกทุกกล่องเลย เอาเป็นว่ากิ๊บค้างที่นี่ละกัน พอวันที่ เจ็ดสิบห้า ฝนยังตกอยู่อีก โอ้โห นี่ตกติดกันมาสามวันแล้วปะเนี่ย เหมือนว่าบ่นนะ แต่ไม่ใช่ ดีใจค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ด้านหลังนี่มีเหมืองด้วย โอ้ my god เหมืองมันต้องมีของดี อู้แอปเปิลทองอีกแล้ว เฮ้ย นี่ก็แอปเปิลทอง โอ้แบบนี้แปลว่าถ้าเจอเหมืองที่ไหน มีแอปเปิลทองที่นั่นแน่นอนนะคะ เดินต่อมาอีกนิด นี่มันอะไรเนี่ย ลองเช็คดูทั่วแล้วมันไม่มีกล่องสมบัติค่ะ หรือว่าต้องขุดใต้ดินหรือเปล่า อาจจะมีสมบัติซ่อนอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะ แต่กิ๊บขี้เกียจขุดอะไปก่อนละกัน เดินมาอีกนิดนึงก็เจอหมู่บ้าน อ๋อไอเสาพวกนี้มันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี่เอง งี้แปลว่าเสาที่เราเจอก่อนหน้านี้มันอยู่ใกล้หมู่บ้านด้วยหรือเปล่า แต่เราอาจจะหาไม่เจอ อาจจะมองไม่ดีอะไรแบบนี้ โอ้โห บ้านตรงนั้นโคตรสวยอะหมู่บ้านนี้ดูมีคนมีกระตังเยอะนะคะเนี่ย อืม ถึงจะสวยแต่มันเป็นเนินสูงๆต่ำๆทำเลไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาบูรณะเท่าไหร่อะเนาะ เดี๋ยวขอกิ๊บมองหาบ้านที่มันมีของให้โดก่อนนะคะอู้มีโรงแรมด้วย อุ้ยแล้วนั่นอะไรอะอ่ะนี่ไงบ้านคนเหมืองอู้มีเพชรแล้วก็แร่ โอเค สมแล้วที่เป็นหมู่บ้านของคนมีกระตัง เอาล่ะ หลังต่อไปก็บ้านบนยอดเขาอืมบ้านหลังนี้เล็กๆแฮะ โอ้โอ้ของอะไรกันเนี่ย บ้านหลังข้างๆเป็นบ้านแฝดที่มีทางเชื่อมเชื่อมติดกันด้วย ดูจากข้างนอกโคตรดูดีอะแต่เอาจริงๆมันก็แคบไปหน่อยนะ โอ้โห ข้างในโคตรแคบ แคบแบบนี้อยู่ไม่ได้จริงนะกิ๊บอะอ่าบ้านนักตกปลาแน่นอนเลย พอลองเดินข้ามทางเชื่อม มันเป็นห้องนอนนี่เอง ดีไซน์บ้านแบบนี้จะต้องเป็นเด็กผู้ชายที่รักการผจญภัยแน่ๆเลยค่ะ เกี่ยวอะไรเหรอ ไม่รู้เหมือนกันค่ะเดาเดาโอเคค่ะ นี่ก็เย็นมากแล้ว คืนนี้กิ๊บคงต้องขอค้างที่บ้านหลังนี้ก่อน จริง ๆ จะไปนอนที่โรงแรมมันก็ได้แหละ แต่อุตส่าห์เจอบ้านหน้าตาแปลกๆอะเนาะ ขอนอนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเถอะ โอเคค่ะสำหรับ Minecraft หนึ่งร้อย วัน Farming Valley part นี้กิ๊บก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ มาติดตามกันใน part หน้าตั้งแต่วันที่ เจ็ดสิบหก ไปจนถึงวันที่ หนึ่งร้อย เลย จริงๆ ยังมีอีกหลายอย่างที่กิ๊บยังไม่ได้ทำเลยนะ บูปินก็ยังเหลืออีกสองอันที่ยังไม่ได้สร้าง ไหนจะไก่กับวัวที่เพิ่งมีแค่ตัวเดียว ไหนจะแกะอีกที่ยังไม่ได้ซื้อสักตัว แถมยังมีน้องหมาอีกที่กิ๊บยังไม่ได้รับมาเลี้ยง เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กิ๊บแล้วก็ติดตามกันต่อใน part หน้านะคะ part นี้กิ๊บก็คงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อติดตามต่อด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ด้วยล่ะ เดี๋ยวจะไปกดหัวใจให้นะคะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ